สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 15 กันยายน 2566 นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรามาในตัวเจาะ หนึ่งรอบเนาะแล้วก็ตัวเด่น ก็มา1รอบนะครับหลุดไป1รอบนะครับพี่ หลุดไปในดาวโจนส์ปกติช่วงนี้ดาวโจนส์ปกตินี่จับคู่ยากมากนะครับพี่ ลาวกาชาดนะครับผมให้1กับ7ไปผลที่ออก6 9 8 4 6 1นะครับของเราใน7ไม่มานะครับใครเอา1ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่1661นะครับมาในตัวเจาะเนาะ นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้4กับ0ไปผลที่ออก 5 6 6 8 4 8 4 8 4 ของเราไม่มีนะครับเนาะ0ไม่มาใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่84นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติให้6กับ0ไปนะครับรูด6ผลที่ออก71158นะครับไปพี่ดูเน้น68ออก58นะครับ แต้มเดียวนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทางในรอบดึก ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมท่านใดสนใจก็ เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะบอกแอดมินได้เลยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับ บ้านน้ำเต้าทองนะครับผมสำหรับ แนวทางของ ค่ำคืนนี้นะครับในรอบแรกนะครับผมให้ไปที่3แล้วก็9นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข9นะครับ31 34 38 91 94 98นะครับเม็ดเดียว398นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ ส่วนดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้5กับ1นะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข1 54 56 58 14 16 18นะครับเม็ดเดียว514นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้เนาะเสาร์อาทิตย์นั้นหยุดนะครับผมจะลงแนวทางเราดาวโจนส์สตาร์แทนนะครับในช่องนี้นะครับผม เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมได้6แล้วก็8นะครับพี่ ในค่ำคืนนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบตามผมได้นะครับดาวโจนส์เด่น8นะครับเด่น8มากๆนะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบตามได้นะครับ62 64นะครับ80 82 84นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่682นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับชื่นชอบยังไงแล้วก็ตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้ไม่ว่ากันนะครับหรือว่าเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับก็รับชมเป็นแนวทางก่อนเนาะก็ยังไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับเพราะว่าแนวทางผมทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆแต่ว่าค่ำคืนนี้เนาะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ